ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะอ่ะให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ New Express ชั้นป .สี่ นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะอ่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของ grammar นะคะ หรือไวยากรณ์อ่ะ รูปแบบประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับอาชีพ ตอนนี้เราเรียนเกี่ยวกับอาชีพอยู่ใช่ไหมคะ รูปแบบประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับอาชีพ ข้อ หนึ่ง รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น you กับ they อ่ะ รูปประโยคคำถามนะคะ What do you do อ่ะสมมุติว่าเอา you ก่อนนะคะ What do you do ถาม you ตอบ I นะคะ คุณครูเคยสอนแล้วถาม you ตอบ I อย่างเดียวที่ถาม you ตอบ I อย่างอื่นถามอะไรก็ตอบอย่างนั้น ถาม they ตอบ they ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she นะคะอ่ะ ถ้ามีประธานเป็น you กับ they What do you do แปลว่า คุณ ทำอาชีพอะไร ถ้าถามว่า you นะคะ What do you do คุณทำอาชีพอะไร เวลาตอบถาม you ตอบ I ค่ะ I am ตามด้วยอาชีพนะคะ ตัวอย่างเช่น I am a doctor I am a doctor อ่ะ นะคะ ต่อมาถ้าเปลี่ยนบ้าง What do they do ถ้าเปลี่ยนจาก จาก you เป็น they นะคะ What do they do อ่ะพวกเขาทำอาชีพอะไร ถาม they ก็ตอบ they ค่ะ They are ตามด้วยอาชีพนะคะ ตัวอย่างเช่น they are nurse They are nurse พวกเขาเป็นพยาบาลนะคะ ถาม you ตอบ I ถาม they ตอบ they นะคะอ่าต่อมารูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานนะคะเป็น he หรือ she ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ง่ายมากๆ What does he do ลองใช้ he เป็นเขาผู้ชายก่อนนะคะอ่ะ What does he do เขาทำอาชีพอะไร เขาผู้ชายคนนั้นนะคะทำอาชีพอะไร ถาม he ตอบ he ค่ะ He is ตามด้วยอาชีพ เช่น he is a cook He is a cook แปลว่า เขาผู้ชายคนนั้นน่ะ เป็นคนทำอาหารนะคะ หรือถ้าถามเป็น she What does she do What does she do เขาผู้หญิงคนนั้นน่ะอ่ะทำอาชีพอะไรนะคะ ถาม she ตอบ she ค่ะ She is ตามด้วยอาชีพนะคะ She is a cook She is a cook เขาผู้หญิงเป็นคนทำอาหารนะคะ ง่ายมาก ๆ เลยในเรื่องของอาชีพ ต่อมาหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ในกรอบนี้ก็คือจะเป็นการสรุปเนื้อหาเมื่อกี้นี้แหละนะคะ What do ในกรณีเราจะใช้ do ในกรณีที่ถาม you กับ they นะคะ do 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 นะคะ ในกรณีที่ถาม you กับ they แต่เราจะใช้ does นะคะ does ในกรณีที่ถาม he กับ she นะคะ he กับ she อ่าเช่น what do you do What do they do แต่ถ้าใช้ does ก็คือ what does he do What does she do อ่ะ ประมาณนี้นะคะ รูปแบบประโยคการตอบนะคะ ถาม you ตอบ I I am a doctor ถาม they ตอบ they ค่ะ They are nurse ถาม he ตอบ he ค่ะ He is a cook ถาม she ตอบ she นะคะ She is a cook จะมีอย่างเดียวที่ตอบไม่เหมือนเขาก็คือถาม you ถาม you ตอบ I นะคะอ่ะต่อมา รูปแบบคำถามคำตอบนะคะ รูปแบบประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับสถานที่ที่ประกอบอาชีพนะคะ สถานที่เราก็พอเรียนกันไปแล้วนะคะ รูปประโยคคำถามเช่น where ค่ะ where คำนี้นะคะ อ่านว่า where แปลว่าที่ไหน where แปลว่าที่ไหน ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่นะคะ where W H E R E Where do you work Where do you work นะคะ ถาม you ตอบ I เหมือนเดิมนะคะ Where do you work แปลว่า คุณทำงานที่ไหน ถาม you ตอบ I I work in a ตามด้วยสถานที่ เช่น I work in a hospital I work in a hospital ฉันทำงานที่โรงพยาบาล หรือจะเปลี่ยนจาก you เป็น they แต่ยังก็ใช้ do เหมือนเดิมนะคะ เหมือนข้างบนเลย เห็นไหม เหมือนข้างบนเลย you กับ they ใช้ do อ่ะ Where do they work Where do they work พวกเขาทำงานที่ไหน ถาม they ตอบ they ค่ะ They work in a ตามด้วยสถานที่ เช่น They work in a hospital They work in a hospital พวกเขาทำงานที่โรงพยาบาล สังเกตนะคะ ถ้าเป็น you กับ they เราจะใช้ do do เนี่ยแหละค่ะอ่ะ ร่วมในประโยคคำถาม แต่ถ้าเกิดเป็นอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองอ่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นถามเกี่ยวกับสถานที่เหมือนกัน แต่เป็น he กับ she อ่ะ เหมือนอันเมื่อกี้เลยที่เรียนไปนะคะ เป็น he กับ she รูปแบบประโยคคำถามคำตอบที่จะถามว่าทำงานสถานที่ไหนนะคะ รูปประโยคคำถามที่เป็น he กับ she นะ ยกตัวอย่างเป็น he ก่อนนะคะ What does he work? What เอ่อขอโทษทีนะคะ Where does he work? Where แปลว่าที่ไหนนะคะ Where does he work? เขาผู้ชายคนนั้นอะทำงานที่ไหน รูปประโยคคำตอบถาม he ก็ตอบ he ค่ะ He work in a ตามด้วยสถานที่ เช่น He work in a bakery. He work in a bakery นะคะ แปลว่าเขาผู้ชายคนนั้นอะทำงานที่ร้านขนมปัง หรือจะใช้เป็น she นะคะ What does เอ่อ where does she work? Where does she work? นะคะ เขาผู้หญิงคนนั้นทำงานที่ไหน รูปประโยคคำตอบถาม she ก็ตอบ she ค่ะ She work in a ตามด้วยสถานที่ เช่น She work in a bakery. She work in a bakery. เขาผู้หญิงทำงานที่ร้านขนมปังนะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบสถานที่เราจะมีคำนำหน้าก็คือ where where W H E R E where แปลว่าที่ไหนนะคะ เป็นสถานที่ใช้ถามสถานที่ ถ้าถามเป็น you กับ they เราจะใช้คำถามก็คือ do ถ้าใช้เป็น he หรือ she เราจะใช้เป็น does ตัวอย่างเช่น Where do you work? Where do they work? นะคะ หรือถ้าถามเป็น he กับ she เช่น Where does he work? Where does she work? ถาม you ตอบ I I work in a hospital. ถาม they ตอบ they They work in a hospital. นะคะ ถาม he ตอบ he He work in a bakery. ถาม she ตอบ she She work in a barber shop อ่ะได้หมดนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสถานที่ข้างหลังเป็นที่ไหนนะคะ เป็นสถานที่ในการประกอบอาชีพอ่ะทีนี้ต่อมาหน้าถัดไปคือหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จะเป็นเนื้อหา จะเป็นเนื้อหานะคะ ภาษาอังกฤษอ่ะซึ่งให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามอ่านออกเสียงตามนะคะอ่ะอันแรกนะคะ Missus Lee นะคะ Missus Lee is a doctor. Missus Lee is a doctor. Doctor ก็คือคุณหมอใช่ไหมคะ Missus Lee ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าอะไรอ่าชื่อว่า Lee นะคะ is a doctor เขาเป็นคุณหมออ่าอ่านตามนะคะ Missus Lee is a doctor. บรรทัดถัดไป She work in a hospital.
บรรทัดถัดไปนะคะ She helps sick people และบรรทัดสุดท้าย She like her job นะคะ ให้ฝึกอ่านตามนะคะ Missus Lee is a doctor. Missus Lee เป็นคุณหมอนะคะ She work in a hospital. Work แปลว่าทำงานนะคะ เมื่อวานสอนไปแล้วนะคะ She work in a hospital. Hospital ก็คือโรงพยาบาลเขาผู้หญิงคนนี้ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อไป she help she help sick people. Help แปลว่าช่วยนะคะ เหมือน help me อะไรอย่างเงี้ย help แปลว่าช่วย ช่วยเหลือ sick นะคะ S I C K ขีดเส้นใต้แล้วก็นำดินสอเขียนลงไปค่ะ sick แปลว่าป่วย S I C K sick แปลว่าป่วยนะคะเอาดินสอเขียนลงไปเลย She helps sick people. People แปลว่าประชาชน ประชาชนนะคะ หรือว่าเป็นบุคคลก็ได้ P E O P L E people แปลว่าประชาชนหรือว่าเป็นบุคคลก็ได้นะคะอ่ะ She helps sick people ก็คือ มิสเตอร์ลี Missus Lee เนี่ยนะคะ เขาช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยนะคะ หรือไม่สบายบรรทัดสุดท้าย She likes her job. Likes แปลว่าเหมือนเรากดไลค์ใน Facebook ก็คือแปลว่าชอบนะคะ Missus Lee เนี่ยเขาชอบอาชีพของเขานะคะ หรือว่าเป็นงานก็ได้ job นักเรียนแปลแล้วใช่ไหมคะ ที่แปลว่างานอ่ะ job นะคะ Missus Lee เนี่ยเขาชอบในงานของเขาจำให้ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำถามให้นักเรียนตอบด้วยเกี่ยวกับประโยคของแต่ละคน ต่อไป Mister Green อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ รอบหนึ่ง Mister Green is a fisherman. He goes out to the sea at night. He catches fish and come back with a lot of fish in the morning. Going out in the sea is exciting. อ่ะ Mister Green นะคะ is a fisherman. Fisherman ขีดเส้นใต้แล้วเขียนลงไปนะคะ แปลว่าชาวประมง Fisherman คำแรกเนี่ยเหมือน fish เลยเนาะ F I S H fish ที่แปลว่าปลาใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเจอประโยคนี้เรานึกไม่ออก ถ้าจำคำว่า fish ได้น่าจะพอเดาได้นะเหมือนแบบ fisherman ก็คือคนจับปลาหรือชาวประมงนั่นเองนะคะ fisherman ชาวประมง ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วนำดินสอเขียนลงไปนะคะว่า fisherman แปลว่าชาวประมง He goes out to the sea at night. Goes นะคะก็มาจาก go นะคะ He goes out ก็คือออกไป the sea to the sea S E A C ขีดเส้นใต้ค่ะ แปลว่าทะเล S E A C แปลว่าทะเล He goes out to the sea at night. At night คือเวลาไหนนะ At night At night คือเวลา กลางคืนนะคะ กลางคืน เขาออกไปที่ทะเลในเวลากลางคืน ต่อมาบรรทัดถัดไปนะคะ He catches He catches fish. Catches นะคะ แปลว่าจับ ขีดเส้นใต้และเขียนลงไปนะคะ แปลว่าจับ He catches fish. เขาทำอะไรคะ เขาจับปลา And come back with come back นะคะ แปลว่ากลับมา And come back with a lot of fish. A lot of แปลว่ามากมายนะคะ a lot of a lot of ตรงนี้สาม สามตัวนี้นะคะ แปลว่ามากมาย and come back with a lot of fish in the morning และเขาก็กลับมาด้วยอะไรคะ A lot of แปลว่ามากมาย fish แปลว่าปลา ก็คือกลับมาด้วยปลามากมายใน in the morning morning ก็คือตอนเช้า นะคะ ต่อไป going out in the sea sea ก็คือทะเลใช่ไหมคะ เนี่ย sea ก็คือทะเล Going out in the sea is exciting. Exciting ขีดเส้นใต้นะคะ แปลว่าน่าตื่นเต้น Exciting แปลว่าน่าตื่นเต้น Going out ก็คือเวลาที่เขาออกไปทะเลนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะ หรือว่าจะแปลว่าเออเขาตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้ออกไปทะเลนะคะ อ่ะ ต่อมา คนถัดไปให้ดูภาพก่อน ให้ดูภาพก่อนนะคะ เป็นคนทำอาหารอ่ะ อ่านตามก่อนนะคะ Mister Go and Mister Wong are cooks. Mister Go and Mister Wong are cooks. They work in a restaurant. Their popular dishes Their popular dishes are ต้มยำกุ้ง Fry fish and crab salad. They enjoy cooking. อ่ะ Mister Go and Mister Wong นะคะ ในภาพจะมีผู้ชายสองคน ชื่อว่า Mister Go กับ Mister Wong นะคะ are cooks. Cooks ก็คือคนทำอาหารอ่ะ They work in a restaurant. They แปลว่าพวกเขา work แปลว่าทำงาน In a restaurant restaurant ก็คือร้านอาหารนะคะ ใครไม่รู้คำนี้ แปลว่าอะไรเขียนลงไปเลย restaurant แปลว่าร้านอาหารนะคะ They work in a restaurant. เขาทำงานที่ร้านอาหาร Their popular dishes นะคะ popular popular นะคะ ขีดเส้นใต้ แล้วเขียนคำแปลลงไปนะคะว่า แปลว่านิยม popular เหมือน popular vote อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เหมือนเวลาเรามีประกวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีคะแนน popular vote ก็คือเป็นที่นิยมนะคะ มีคนโหวตเยอะ popular แปลว่าที่นิยม ต่อมา dishes นะคะ dishes ก็คือจาน เหมือน เหมือนที่เราแปลตอนเทอมหนึ่งไป เช่น wash the dish นะคะ ล้างจานเนี่ย อันนี้เป็น dishes นะคะ เป็นจาน Their popular dishes นะคะ Their popular dishes แปลว่า อาหารจานที่เขานิยมมากที่สุดเลยก็คืออาต้มยำกุ้ง อาหารที่นิยมมากที่สุดนะคะ ก็คือต้มยำกุ้ง ถัดมาคือ fry fish fry แปลว่าทอด fish ก็คือปลา ปลาทอดนะคะ และอันสุดท้าย and crab salad ก็คือสลัดอะไร crab crab คำนี้นะคะ ปู สลัดปูนะคะ They enjoy cooking. Enjoy แปลว่าสนุกสนานนะคะ ขีดเส้นใต้เขียนลงไป enjoy แปลว่าสนุกสนาน They enjoy cooking. เขาพวกเขาเนี่ยสนุกสนานกับการทำอาหารนะคะ อ่านมาสามคนแล้วก็รู้สึกว่าจะชอบในอาชีพของตัวเองทั้งนั้นเลย ส่วนคนสุดท้ายนะคะ ให้ดูภาพเลย หนีไม่พ้นคนทำขนม อ่ะ คนทำขนมปังนะคะ อ่านตามคุณครูก่อนนะ Mister B is a baker. Mister B is a baker. He works in a bakery.
He makes bread, cookie, cake, and many kinds of pies. They are delicious. อ่า Mister B is a baker. Baker แปลว่าคนทำขนมปังใช่ไหมคะอ่า He works in a bakery. Work แปลว่าทำงาน เขาทำงานที่ร้านขายขนมปังนะคะ bakery He makes ขีดเส้นใต้ makes ค่ะ M A K E S make แปลว่าทำนะคะ make แปลว่าทำ Make แปลว่าทำนะคะ He make bread bread อันนี้ก็คือขนมปังอ่า bread ก็คือขนมปัง ขีดเส้นใต้แล้วเขียนลงไปนะคะ ขนมปัง Cookie ก็คือคุกกี้นะคะ เค้กก็คือขนมเค้ก and many kinds of pie kind แปลว่าชนิดนะคะ kinds แปลว่า ชนิดนะคะ and many kind of pies and many kind of pie นะคะ pie ก็คือขนมพายนะคะ They are delicious ก็คือพวกเขานั้นทำขนมออกมาได้อร่อยนะคะ delicious คำสุดท้ายขีดเส้นใต้ค่ะ delicious delicious แปลว่าอร่อย Delicious แปลว่าอร่อยอ่ะพอที่จะทบทวนได้แล้วนะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกนิดนึง Missus Lee is a doctor นะคะ Missus Lee เขาเป็นคุณหมอ She work in a hospital ก็คือเขาทำงานที่โรงพยาบาล She helps sick people เขานะคะก็ช่วยเหลืออประชาชนที่ป่วยนะคะ She like her job เขาก็ชอบในอาชีพของเขาเอง ต่อมา Mister Green is a fisherman Mister Green นะคะเป็นชาวประมง He goes out to the sea at night เขาจะออกไปที่ทะเลในเวลากลางคืน He catches fish and come back with a lot of fish in the morning ก็คือเขาเนี่ยจะจับปลานะคะ แล้วก็กลับมาด้วยปลาที่มากมายเลยในตอนเช้า Going out in the sea is exciting นะคะ ทุกครั้งที่เวลาเขาออกทะเลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะ ต่อมา Mister Go and Mister Wong are cook นะคะ เขาเป็น Mister Go กับ Mister Wong are cooks เนี่ย ก็คือเขาเป็นคนทำอาหารนะคะ They work in a restaurant เขาทำงานที่ร้านอาหาร Their popular dishes are ต้มยำกุ้ง อาหารที่เป็นที่นิยมในร้านนี้นะคะ ก็คือต้มยำกุ้ง fried fish ก็คือปลาทอด and crab salad ก็คือสลัดปูนะคะ They enjoy cooking พวกเขามีความสุขสนุกสนานนะคะ กับการได้ทำอาหาร และคนสุดท้ายนะคะ Mister B is a baker Mister B is a baker ก็คือเป็นคนทำขนมปังนะคะ He work in a bakery เขาทำงานที่ร้านขายขนมปัง He makes bread เขานะคะทำขนมปัง คุกกี้ เค้ก and many kind of pie ก็คือ แล้วก็มีพายอีกมากมายหลายชนิดนะคะ They are delicious พวกเขาทำ เออไม่ใช่นะคะ อ่าใช่ พวกเขาทำอาหารได้ อ่าทำขนมปังได้อร่อยนะคะ อ่ะทีนี้หน้าถัดไปหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นประโยค มีประโยคเขาให้นักเรียนเนี่ยนะคะ อ่านแล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูก ถ้าข้อความถูก หรือกากบาทถ้าข้อความผิดนะคะ ลงในช่อง คุณครูจะอ่านให้ฟัง แต่ให้นักเรียนกาถูกกาผิดเองนะคะ ข้อหนึ่ง Missus Lee is a doctor. She works in a school. ถ้านักเรียนคิดว่าถูกให้กาถูกให้ขีดถูกไป ถ้านักเรียนคิดว่าผิดให้กากบาทลงไปนะคะ ต่อไป Mister Green is a fisherman. He catches a lot of fish. ข้อสาม Mister Go and Mister Wong are firefighter. Firefighter คืออาชีพอะไรให้ท่องศัพท์ไปแล้วนะคะ Firefighter อาชีพอะไร They like to eat ต้มยำกุ้ง ข้อสี่ Mister B makes cookie and cake. He work in a restaurant ใช่ไหม เขาทำงานที่ restaurant ใช่ไหม ดูดีๆนะคะ อย่าให้ผิดนะ อ่ะและต่อมาข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่คำศัพท์ที่เป็นกลุ่มคำที่มีความหมายเข้าพวกกัน อย่างเช่น เขายกตัวอย่างมา a doctor ก็คือคุณหมอ คุณหมอรักษาอะไร คุณหมอมีหน้าที่อะไร sick people ดูแลประชาชนที่ป่วยก็คือโยงมา เสร็จแล้วทำงานที่ไหน in a hospital a hospital นะคะ คุณหมอ มีหน้าที่ก็คือดูแลประชาชนที่ป่วยนะคะทำงานที่โรงพยาบาล ทีนี้ครูจะอ่านแต่ละคำให้ฟังนะคะ แล้วก็แปลให้ฟังด้วยนักเรียนจะได้ตอบได้ ให้นักเรียนโยงเส้นเองว่าคำไหนเนี่ยควรที่จะไปคู่กับคำไหนนะคะคำแรก a baker คนทำขนมปัง คำที่สอง a cook คนทำอาหาร สาม a fisherman ชาวประมง ห้า a florist คนขายดอกไม้ หก a postman บุรุษไปรษณีย์นะคะ คำที่สอง เค้กกับคุกกี้ สาม ต้มยำกุ้ง สี่ fish ห้า letters แปลว่าจดหมายนะคะ หก flowers ดอกไม้ คำถัดไป the sea แปลว่าทะเล A bakery แปลว่าร้านขายขนมปัง A restaurant ร้านอาหาร A flower shop ร้านขายดอกไม้ A post office นะคะ ก็คือไปรษณีย์นะคะ ที่ทำการไปรษณีย์ ให้นักเรียนโยงเส้นเองว่าคำไหนควรที่จะอยู่กับคำไหนบ้างนะคะ ทุกอันมีคู่ของเขาหมดเลย และหน้าสุดท้ายที่จะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่ะ ให้นักเรียนวาดภาพและเขียนบรรยายอาชีพที่นักเรียนต้องการเป็น และเขียนชื่ออาชีพลงในช่องว่างที่กำหนดให้ อันนี้เนี่ยครูเนี่ยนะคะ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ย I want to be a want แปลว่าต้องการ ฉันต้องการที่จะปรารถนานะคะที่จะประกอบอาชีพอะไร สมมุติว่านักเรียนบอกว่าอยากจะเป็นคนทำขนม นักเรียนก็ตอบว่า I want to be a baker นะคะ I want to be a baker แล้วนักเรียนก็วาดรูปเกี่ยวกับคนทำขนมปังมา อาจจะเป็นต้องวาดรูปเป็นตัวเองแหละนะคะกำลังทำขนมปังทำเบเกอรี่อยู่ หรือว่านักเรียนอยากจะเป็น fisherman อยากเป็นชาวประมง I want to be a fisherman เขียนคำศัพท์มานะคะ แล้วก็วาดเกี่ยวกับชาวประมงทำอะไรจับปลาให้วาดรูปเป็นตัวเองออกมานะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะสำหรับงานในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ สี่ข้อข้างบน แล้วก็โยงเส้นข้างล่างอีก ห้า ข้อ หก ข้อนะคะ และก็มีวาดรูปอาชีพนะคะ อาชีพที่ต้องการจะเป็นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปอ่ะมีเท่านี้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้จบเท่านี้ค่ะ